บทที่สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสสมาปินิมมิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโคลสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตเชยมังคลานิมาลาสุเลกามะพิยุชิตะสัพพรัตจิงโครัมปานาลาวกะมะคะมะทะคะทะยักขังคันติสุทันตวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตเชยมังคลานิกาลาคิลิงคัชวลังอติมัตภูตัง อาวกิจากามะสะเนวสุธานันตังเมตตัมปุเสกวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตเชยมังคลานิอุกิตะขะคะมะติหะคะสุธานันตังทาวันติโยชนะปะตังคุลิมาละวันตังอิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตเชยมังคลานิสัตวานกัตมุทะลังอิวะ คัพพินียาจินจายาทุทะ วัจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตเชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติตัจจะกะวาทะเกตุงปาตาภิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตเชยมังคลานินันโทปนันทะพุชคังวิพุทธังมหิติงปุตเตนะเทระพุชเคนะ ทะมาปะยันโตอิทูปะเทสะวิธินา จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตเชยมังคลานิทุกขะ หะนิธิพุชเคนะสุทัตตหัตถังพรหมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตเชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัตถคาทายโยวาจโนจินติเนสารเตมตันทีจิตวานะเนกะวิวิธานิทุปปะทะวานิโมคังสุขัง อธิมาคเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานีนางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตเชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานานันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุเชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมทติชนะกตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตัง สุขโนสุมหุโตจะสุจิตตังพรหมจาริสุปทักขินังกายคัมมัง วาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลพันตเตปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทธาโสถีภวันตุเต สาธุ คลิปถัดไปบทที่สิบสี่ถึงบทที่สิบหก